เคลียร์หน่อยครับ มิก อุ้ยเฮ้ยคราวนี้เราได้ยินชัดมากคราวที่เราคือเราไม่ได้ยินเลยเว้ยตอนที่พวกเธอคุยกันอ่ะ
อ๋อ
อืม
เมื่อ ครั้งที่แล้วผมก็พูดซะเยอะเต็มที่นะขายของจัดแบบเต็มที่ แต่ไม่ได้ยิน
ทำไงดีเป็นส่วนเกินในชีวิตเธอ
เออมียังไม่รับเลย
มีคนบอกว่าให้มีกุ้มเอดินออกมาบ้างเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อ๋ออยู่นี่อยู่
อืม
เอาเอิร์ธฮะ
เอดิน การละครมาละหนึ่งจะรับไหม
มิกไม่รับ
นี่เราไม่ ทำไมมิกไม่รับ
อืม
งง งง มิกอย่ามาสะพงเซอร์ไพรส์อะไรให้ตกใจนะรู้ป่ะฉันใจบอบบางรับไม่ได้หรอก
รับแล้วรับแล้ว
ฮัลโหลมิก
เอ็ก
ฮัลโหลใครครับ
ใครครับ พี่สุดหล่อฮะโอ้โห
อ๋อ
ฮัลโหลมิก
ผมไม่ใช่มิกนะครับ
น้องมิก อะไรนะครับ
หนู เขาบอกว่าผมไม่ใช่มิกนะครับผมชื่อเทียน
อ๋อ
เอดิน
สวัสดีครับผม เมเบลีน
เอ็กเอ็กสวัสดีเอดินด้วย สวัสดีเอดินด้วย
สวัสดี สวัสดีเอดี
โอ้ดิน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 
โอ้ได้ยินแล้วเสียงดิ้นเลยนะ
โอเคไม่เป็นไร
เสียงเออเสียง ไหนไหนเออถามมิกเขาหน่อยว่าระหว่าง
เปล่าพี่เอิร์ธ
สีเอิร์ธกับสีมิกอะไรสวยกว่ากัน
อะไรนะมิกตะกี้ว่าไงนะ
ผมถามว่าคุณขายลิปได้ดีหรือเปล่า
โหผมขายเต็มที่ ผมคุยผมจะแทบจะแกล้งพิธีกรแล้วเนี่ย
เออ
เอ๊ะ
ชอบแกง
ไม่ใช่
พวกแกทั้งคู่
โอเค เอางี้ดีกว่าคุณได้ข่าวว่าไลฟ์ที่แล้วอ่ะคุณเคลมสีคุณไว้เยอะมาก
ก็ธรรมดาสีผมมัน
อืม
อืม
number one อยู่แล้ว
ยังไงฮะมันดียังไงมันต้องโอ้โหเคลมถึงขนาดนั้น
เพราะว่าสีของผมเนี่ย มีความเป็นธรรมชาติสูงมาก
ก็ผมก็ธรรมชาตินะมิก
แต่ของผมให้ความชุ่มชื่นลื่นปืนลื่นปืน
เล่นปื๊ดเลยเหรอ
ทาแล้วแบบลิ้น
ลิ้นเลยเหรอ คุณทาลิ้นด้วยเหรอ
เออนั่นแหละความธรรมชาติ สวยงามผม
เฮ้ย
อ๋ออ๋อโอเค
เหนื่อยใจระหว่างนี้ขออ่านทวิตเตอร์ดีกว่านี่ก็บอกว่าฉันเป็นอากาศ
อ่ะได้
ฉันไม่ใช่อากาศ
อ่ะเดี๋ยวในระหว่างที่พี่เขาเป็นอากาศตอนนี้มิกทักทายแฟนคลับที่อยู่ที่ดูในไลฟ์ใน Shopee หน่อยเร็ว
เออแรงมากอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับผมทุกคนครับอย่าลืมซื้อลิปของ Maybelline ด้วยนะครับผม
มีกี่สีครับมิก
ไม่กี่สีอะคุณ
10สีครับ
10 สีแต่เป็นเราเราจะซื้อ20
ใช่ ก็คือ
ใช่เราจะซื้อแบบสีละ2 อันเลยถ้าเป็นเรา
สีละสองอันอ๋อ
จริงๆอาจจะซื้อได้มากกว่านี้อีกแต่ขั้นต่ำก็คือสีละ2 อัน
โอเคมิก
อืม
ถ้า Maybelline เขาแบบเรียกให้เราไปไลฟ์คู่กันเนี่ยเราจะ ทำอะไรทำอะไรบ้าง
เราจะอะไรบ้างเราจะทำเซอร์ไพรส์ที่คนไม่คาดคิด
อืมอืม
<laughs> จริงเหรอ
ทำอะไรทำอะไรถามว่าทำอะไรถามว่าทำอะไร
ทำอะไรถามว่าทำอะไร
ถ้าบอกมันก็ไม่ใช่เซอร์ไพรส์นี่ครับ
อ้าว
<laughs> เฮ้ยฉันเหนื่อยแล้วนะเนี่ยพวกเธอสองคนเนี่ย
โอเคยังไงก็
เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ถามใครครับ
ถามพี่นั่นแหละ
อ๋อถามเรา สบายดีครับสบายดีครับมีคำถามอยากถามมิก
ใช่
ว่าเอิร์ธกับมิกเอ้ยเอิร์ธกับเอดินมิกรักใครมากกว่ากันเฮ้ยวัดใจมากอ่ะ
ตอบดีๆนะตอบดีๆนะ
วัดใจ วัดใจเลยอะ รักใครมากกว่ากันเนาะ
อืม
รักเท่ากันรักเท่ากัน
อ่า
มาเข้ากันมาเข้ากันโอเค โอเคได้
อ่า
อืม
ทำไมถึงรับช้าจังทำอะไร
อะไรนะ
ทำไมถึงรับช้าจังทำอะไรไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินไม่ได้ยินใช
อ๋อ่
ขอโทษทุกคนเลยนะครับผม
มีคนถามว่าที่เอิร์ธที่มิกถามเราว่าเราเป็นอะไรตอบอีกรอบได้ป่ะเรามีคำตอบที่เราอยากจะแบบเฮ้ยถามอีกรอบเรามีคำตอบที่เราชอบเราอยากจะตอบ
ไม่เป็น อะ
เป็นอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยหรอ
อะไรนะฮะ
เป็นอากาศ
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอ้ยเป็นอากาศเอาไม่พีคเลยเหรอเมื่อกี้มีคนเมนเราว่ามันพีคมากเลยนะ
เป็น ผมก็ ว่า
ฮะ
ฮะ เออ
อะไรนะ
อ๋อ
ก็คือตอนเนี้ยสามคนแย่งกันพูด
ก็เป็นอากาศไง
เออก็คืออากาศไงก็คือเอิร์ธมิกมาถามเราว่าพี่ลินเป็นไงมั่งครับเราก็ได้ตอบว่าเป็นอากาศ
เป็นอากาศ
อ๋อ
อืมก็เพราะเราคุยกันสองคน
ถามว่าอะไรฮะ
ผมอยากถามพี่ลินอีกข้อหนึ่งได้ไหม
ได้ว่าอะไรครับ
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ก็เหงาเหงาอะค่ะได้ยินคนเขาคุยกันสองคนแล้วมันก็ไม่รู้จะคุยกับใครแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีคนมาขายลิฟต์ให้เราอีกไหมอะไรเงี้ย
โอ
น้อย้
ย พูด พูดนี้ได้เลย
ได้เลยเอออ่ะโอเค
ใช่
ว่าจะมี
โอเค
ครับหวังว่าจะมีโอกาสอีกรอบหนึ่งนะฮะอีกสัก
ได้สิครับ
หลายรอบเลยก็ได้นะครับ
ฝากงานกันเก่งฝากงานกันเก่งกดดันกันเก่ง
โอเค มิกมิก bye bye คนที่ดูไลฟ์แล้วก็คนแล้วก็พี่ลินหน่อย
บายบายครับ บายบายครับพี่ลีนบายบายคนในไลฟ์นะ
บายบายมีกบายบายมีก
ครับ
ขอบคุณนะครับ
อย่าลืมไปซื้อ
ครับขอบคุณนะครับ
ได้บายบายครับ
บ๊ายบายครับ อ่ะเอิร์ธ
โอเค
ยังไงเธอมีความสุขมากไหมกับการเรียกเขามาแกล้งฉันอ่ะ
เอดินไม่ใช่ลูกอันนี้ขึ้นไม่ได้เนี่ยอะไรนะครับ
เธอมีความสุขมากไหมกับการที่เธอเรียกมิกมาแกล้งอ่ะ
ผมไม่ได้แกล้งนะ
หรออ่ะโอเคนั่นแหละอ่ะทุกมิกเอ้ยเอ้ยพูดผิดพูดถูกไปหมดละเอิร์ธเอิร์ธฝากลิฟต์หน่อยครับรอบสุดท้ายก่อนที่เราจะไปเพราะนี้มันคือแบบหมดเวลาแล้ว
อ่ะ ครับ โอ้ ได้เลยครับทุกคนครับคนที่ดูไลฟ์ใน Shopee นะครับหรือว่าคนที่ ผ่านเข้ามาเห็นแท็กใน Twitter หรือว่าใน
อืม